เหรียญนี้ได้มาสดๆร้อนๆ เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้า เป็นเหรียญที่ระลึก ที่มีลักษณะแปลก ที่ว่าแปลกเนื่องด้วย ปกติแล้วเหรียญที่ระลึก จะมีลักษณะด้านหัวด้านก้อยชี้ไปทิศทางเดียวกัน หรือที่เรียกเหรียญพระเศียรตรง แต่เหรียญหนึ่งบาท ที่ระลึกเหรียญนี้มี ของพระเศียรสลับ หรือด้านหัวด้านก้อยชี้ไปคนละทาง หรือที่เรียกเหรียญพระเศียรสลับ เหรียญที่ระลึกชนิดราคาหนึ่งบาท ในวาระ ฉลองพระชนมายุครบ ซึ่งด้านหน้าของเหรียญ จะมีพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า ท่านใดที่มีเหรียญพระเศียรตรง ราคาเหรียญละ ห้าพัน บาท เหรียญหนึ่งบาท ฉลอง พระชนมายุครบสามรอบ